ขายดีมากครับ ยุคนี้สายชำระเป็นแบบสปริงท่านผู้ชม มีความเขาเรียกว่ากระทัดรัดนะครับผมไม่ห้อยไม่ย้อยนะครับ ปกติแล้วอันเดิมของผมเนี่ยชอบห้อยย้อย โดนน้ำเป็นตะกรันอะไรก็ง่าย อันนี้เซตนี้ท่านผู้ชมเราซื้อเป็นทั้งเซตเลย ทั้งตัวหัวฉีดที่เป็นสแตนเลส 304 ราคาไม่แพง อันนี้ใช้มาก็โอเคอยู่นะ เวลาฉีดก็โอเคอยู่ท่านผู้ชม ผมลองฉีดดูให้ดูนะ นี่ฉีดดีอยู่ท่านผู้ชมตัวนี้นะ เป็นสแตนเลส 304 เกรดอย่างดีเลย มีที่พักให้ เราซื้อเป็นแบบเซตแบบนี้ แล้วก็พักแบบนี้ท่านผู้ชม ที่พักหัวฉีดสายชำระ นี่ แล้วก็เสียบกับตัวสี่หุนนะครับ ฟัดวาล์ว เขาเรียกว่าฟัดวาล์ว เป็นแบบสปริงแบบนี้ท่านผู้ชม เวลาใช้ก็ดึงมาใช้งานเลย นี่ใช้ดึงมาใช้งานเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ ยุคนี้สมัยนี้อะไรอะไรก็สะดวกสบายมากขึ้น ง่ายมากขึ้นครับ กดซื้อกดสั่งกันได้ท่านผู้ชม ลองเปลี่ยนมาใช้อะไรใหม่ๆดูท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าอ๋อ นี้มันสะดวกสบายมากขึ้นจริงๆครับ กดซื้อกดสั่งกันได้เลยครับผม ขายดีมากเลยครับท่านผู้ชม เยี่ยมมากเพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็เป็นอะไรที่เทคโนโลยีใหม่ๆครับที่ใช้งานได้ดีท่านผู้ชม ราคาไม่แพงด้วยครับ